สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 16 นะ9โมง15 9โมงเช้านะครับ อันนี้ดู BITCOIN นะครับ หลุด trendline แล้วนะครับ เนี่ยตีมาเดี๋ยวดูนะครับ หลุดตรงเพิ่งหลุดเองวันนี้ จริงๆสัญญาณมันมาตั้งแต่เมื่อวานนั้นนะราย4ชั่วโมงเนี่ยว่าโอเค แต่มันว่ามันหลุด 50 วัตต์ไอไซ50 นะ อันนี้ประเด็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันหลุด trendline ไปแล้ว1 step นะ ต้องวันนี้ ต้องเท่าไหร่7โมงเช้านะครับ บ้านเราอ่ะ คืออีก7โมงเช้าของพรุ่งนี้จะต้องกลับมายืนให้ได้นะ ไม่ได้นี่หลุด RSI 50 ตรงนี้แย่นะครับ เนี่ยผมว่าเนี่ยแนวรับเขา ถ้าลึกๆเลยนะ56364นะบิทคอยหลุด คือการหลุด trendline เนี่ยมันบอกไม่ได้นะว่ามันจะลง เพราะว่ามันยังไม่จบสิ้นวันนึกออกไหมฮะ บิทคอยมันจะปรับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ7โมงเช้านะบ้านเรา ยังมีเวลามันอาจจะ ดึงกลับไปก็ได้ อันนี้ คอยดูนะครับมันผมว่า ตอนนี้มันถ้ามันหลุดพวกนี้มันเป็นทางเทคนิคอ่ะมันก็จะอาจจะมีคนเทขายลงมานะ แต่รายสัปดาห์มันก็ยังดูดีอยู่นะครับเนี่ยราย4ชั่วโมงเนี่ย ผมว่า ไม่นานเนี่ยเด้งได้นะ อาจจะเด้งเนี่ยสักครั้งหนึ่งสักแป๊บหนึ่งแต่เรา ผมไม่การันตีนะว่าไม่แน่ใจนะว่า มันจะเด้งไปแค่ไหน เด้งไปชน50 RSI แล้วลงต่อหรือเปล่า คือรายสัปดาห์ก็ยังมีอยู่รายวันก็ ชักจะเป๋ๆละราย4ชั่วโมงดูไม่ดีแล้วนะครับถ้าคุณย่อไป time frame เล็กเนี่ย2ชั่วโมง นี่นะครับ เนี่ยมึงเห็นไหม RSI มันต่ำแล้วมันก็อาจจะเด้งแต่มันพวกนี้ ถ้าทรงอย่างนี้เราไม่เล่นเด้งนะครับ ถึงแม้รายวันจะโอเคสัปดาห์ดีอยู่ เพราะว่ามันเสี่ยงเหลือเกินหลุดแล้วเนี่ยเรารอดูดีกว่า เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้อีกแย่นะครับ56ถึง56,000ประมาณเนี้ยไอ้ไม่ใช่นี่563นะครับ66ประมาณนี้มาดู ETH ก็เหมือนกันนะ เวลาเดียวกันเป๊ะแต่ ETH ที่ผมบอกว่าทรงดีกว่านะครับ ขึ้นมาเนิบๆนะ45องศาไม่มีอะไร ขึ้นมาเนี่ย ETH เป็นราย week นะ ถ้าตีราย ETH หลุดไปเหมือนกันนะ กลับไปดู Bitcoin week นิดนึง โอ้ถ้าตีชันๆอย่างนี้หลุด แต่จริงๆBTC มันตีได้2แบบนะครับ ตีเปลี่ยนความชันกับอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้มันก็ มัน make sense ไหม มันก็ make sense สำหรับคนถือยาวๆ โอ้โห 53,000อ่ะ คุณต้องขายอ่ะ มัน อย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับคนเล่นแบบ จะ day trade มันก็ไม่ใช่นะเล่นระยะสั้นๆ แต่ trendline เนี่ยจุดต่ำสุด2อันเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าหลุดลงมา 53,000 50,000เนี่ยค่อยขายมัน ผมว่ามันต้องเป็นแบบ long run จริงๆนะ แล้วคราวนี้มาดูETH ก็หลุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมย่อ ETH ให้ดู4ชั่วโมง เนี่ย ETH เนี่ยผมว่ามันอาจจะเด้งก่อน BTC นะ ใน4ชั่วโมงนะครับ มาดู Ripple XRP XRP ขอดูรายชั่วโมง4 โอเคยังไม่หลุดนะครับเราจะตีพลาดนิดนึงจริงๆมันต้องตรงนี้ เดี๋ยวเขาตีใหม่แล้วกัน ประมาณนี้ครับ เนี่ยยังโอเคอยู่นะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือน ETH กับ BTC นะมันขึ้นขาขึ้นชัดเจนรุนแรงแต่ Ripple มันก็ค่อน sideway up อันนี้ ตอนนี้ยังไม่หลุดก็ยังโอเคแต่ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะ ขอดูดิครับว่ามันลงมาเท่าไหร่ นี่คือ real time นะครับ 9:15 เนี่ยลงมา 2% BTC นะ ETH สีแดงนี่เป็น US นะสีน้ำเงินเป็นของ Bitkub นะครับ เนี่ยตัวที่ลงหนักๆก็คือตัวที่ลงมันเยอะๆ SAND Litecoin อย่างเงี้ยครับ Doge ลงมาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ มาดู SAND นะครับตี trendline ก็ประมาณเนี้ย มันขึ้นมาเยอะมันยังโอเคอยู่นะ นี่ SAND ยังโอเคนะครับแต่ SAND ลงก็เยอะเหมือนกันนะ 5% 6% แล้ว ถ้าตัวพ่อไปตัวแม่ไปนะครับ BTC ผมคิดว่าเป็นตัวพ่อแล้วกัน ETH ผมว่าเป็นตัวแม่เนี่ยก็ไม่พวกนี้ไม่รอดหรอกครับ หรือเขาจะดึงไว้อันนี้ก็บอกไม่ได้นะฮะ ขอดู SAND รายสัปดาห์ดีครับ โอ้โหคือรุนแรงมากนะ โอ้บอสแต่ก็ แท่งแดงด้วยนะอาทิตย์นี้ อาจจะเป็นจุดสูงสุดของเยอะรอบนี้ก็ได้นะ SAND นะครับระวังนะครับ ENJIN เนี่ยถามว่าหลุดอย่างตีอย่างเงี้ยก็รูปร่างคล้าย SAND นะเพราะมัน เทรนคล้ายๆกัน หลุดนิดนึง อย่างที่บอกนะครับหลุดไม่หลุดตอนนี้มันคือหลุดแต่ 7 โมงเช้าอ่ะก็คือดูแท่งทั้งวันอ่ะ อาจจะไม่หลุดก็ได้นะแต่ถ้าคนเล่นก็ ผมว่าเป็นจังหวะ สำหรับผมนะผมกลับมาดู BTC นะฮะ ใน4 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าขึ้นไปเนี่ยผมว่าผม ขายเด้งนะเด้งแล้วขายดีกว่าใน4 ชั่วโมงนะผมไม่ชัวร์ว่ามันจะสามารถไปยืนในสิ้นวัน4 ชั่วโมงก็ ผมว่า อาจจะตอนค่ำๆอะไรมั้ง หรือ เย็นๆบ้านเราอ่ะ4 ชั่วโมง ถ้ามันเด้งขึ้นไปนะมันถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะแต่ถ้ามันลงมาเขาเนี่ยจะหนักนะครับระวังไว้ให้ดีนะว่า volume profile มันก็ โอเคนะมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะสังเกตไหมตอนนี้ ใน BTC นะครับกลับมาดู เนี่ย volume มันน้อยนะตรงนี้เห็นไหมครับจะมีติ่งอยู่ตรงนี้นี่เอง 54,000 เอ้ยไม่ใช่ 55,000 ประมาณนี้ ที่เหลือมันจะไปกองอยู่ตรงนี้เยอะ 46,000 เขาเก็บมาตั้งแต่ 46,000 ครับ 5-61,000 อันนี้เราไม่รู้นะเขาเก็บเขาขายหรือเขาลินหรือเขาเก็บเพราะว่าถ้ามันลงมาอย่างเงี้ยหลุดอันนี้นะครับแต่ว่าไอ้ก้อนนี่ค่ะเขาลินขายนะ อันนี้ยังบอกไม่ได้นะคือบิตคอยมันผันผวนแหละวิ่งแรงลงแรงอันนี้ระวังนะครับ มีตัวไหนอีกนะสนใจ ดู Litecoin ไหมครับ Litecoin ประมาณลงไปประมาณ 5% จริงๆ Litecoin สวยนะ ถ้าตี trendline อย่างเงี้ยยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะนะครับ อ๋อ Litecoin 4 ชั่วโมงเนี่ย keyword ไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ตายเอาให้อยู่นะครับเนี่ย244นะครับจุด3เนี่ย มันแย่มาแล้วนะครับ trendline มันอาจจะโอเคอยู่ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนตัว M อะ M curve อะลงมานี่โหผมว่า 40 เหรียญสบายๆนะครับ210เนี่ย ลงมาถึงนี่เลยนะ เดี๋ยวขอดูรายสัปดาห์ครับ Litecoin ก็รายสัปดาห์มันก็โอเคนะ มัน break high ขึ้นไปตรงนี้ แต่สังเกตไหมตรงเนี้ยที่เหมือนกันทุกทีอะ divergence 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 4 ครั้ง 5 ครั้ง ไม่รู้กี่ครั้งเนี่ย ถ้าคุณมีอยู่ในสัปดาห์นะ เนี่ยถ้าคุณคิดจะเป็น VI อะไรเงี้ย Bitcoin เนี่ยก็ไม่หลุดตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับนึกออกไหมแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ก็เล่นในรอบสั้นๆหรือเข้าไปเก็งกำไรหวังรวยทุกคนนะผมว่านะ แล้วแต่แล้วกัน โอเคโชคดีในการลงทุนนะระวังนะครับ หลุดก็ตอนนี้ 9:19 ตอนเช้านะหลุดแล้วนะครับ รอดูสิ้นวันอีกทีหนึ่งหรือจะขายไปก่อนอันนี้แล้วแต่คนแล้วกัน โอเคขอบคุณครับ